สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวเสิร์ฟเตือนภัยวูบคาร้านหลังลูกค้าเทเบียร์ให้ดื่มตรวจแก้วพบถูกผสมยาเสียสาวความคืบหน้าหลังจากมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์ข้อความโดนลูกค้าเอายาใส่แก้วเบียร์บทเรียนมากๆพร้อมเตือนภัยคนที่ทำงานกลางคืนพร้อมลงภาพของตนเองเป็นภาพก่อนที่จะไปทำงานและภาพของตนเองที่นอนหมดสติโดยมีเจ้าหน้าที่อาสาร่วมกตัญญูกำลังให้การช่วยเหลือผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังผู้ใช้เฟซบุ๊กรายดังกล่าวทราบชื่อต่อมาคือนางสาวเออายุ ยี่สิบสี่ ปีได้เปิดเผยว่าตนทำงานหารายได้พิเศษเป็นพนักงานส่งเสริมการขายเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งในวันเกิดเหตุคือวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ตนได้ไปทำงานที่ร้านอาหารเปิดใหม่ร้านหนึ่งในพื้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์โดยทางร้านได้มีการจัดมินิคอนเสิร์ตเพื่อโปรโมทร้านระหว่างที่ทำงานอยู่ได้มีลูกค้าผู้ชายซึ่งมาด้วยกันสามคนนั่งดื่มกันโดยที่ตนได้ไปดูแลและรินเครื่องดื่มให้ต่อมาหนึ่งในลูกค้าได้ให้ตนไปเอาแก้วเปล่ามาหนึ่งแก้วพร้อมรินเบียร์จนเต็มแก้วแล้วยื่นให้ตนดื่มตนดื่มได้ครึ่งแก้วจากนั้นลูกค้าใช้ให้ตนไปซื้อของที่บาร์เมื่อกลับมาลูกค้าได้ยื่นแก้วเบียร์ให้ดื่มอีกคราวนี้ตนเริ่มรู้สึกเวียนหัวร่างกายอ่อนแรงเดินไม่ไหวแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกหัวใจเต้นเร็วมือเท้าชาจึงกัดฟันเดินไปบอกเพื่อนในร้านโทรเรียกรถกู้ชีพให้มารับตัวนำส่งโรงพยาบาลนางสาวเอเล่าต่อว่าคืนนั้นตนไม่ได้กินเครื่องดื่มจากโต๊ะอื่นๆเลยโดยหลังจากที่ตนไปโรงพยาบาลได้มีคนนำแก้วที่ตนดื่มมาดูพบว่าก้นแก้วมีเศษคล้ายผงยาและยังเป็นเม็ดที่ยังไม่ละลายดีจึงได้เก็บตัวอย่างยาเพื่อส่งตรวจพร้อมเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หล่มสักเพื่อดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุโดยจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะตนเกือบเอาชีวิตไม่รอดและทรมานมากโชคดีที่แพทย์ช่วยชีวิตและล้างท้องได้ทันทางนี้มีลูกค้าภายในร้านที่เห็นเหตุการณ์และได้เข้ามาดูเศษยาที่ตกตะกอนอยู่ก้นแก้วหลายคนสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นยา Happy Five หรือที่กลุ่มวัยรุ่นเรียกกันว่ายาเสียสาวจากการค้นข้อมูล Happy Five พบว่าเป็นยานอนหลับที่ออกฤทธิ์ไวซึ่งออกฤทธิ์ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ นาทีและออกฤทธิ์ได้นานจึงเหมาะที่จะถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดเช่นการมอมหรือนำไปใช้เสริมกับยาเสพติดชนิดอื่นๆขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ